ฮัลโหลสบายดีทุกคนมื้อนี้เราสิไป วัดอยุธยา หารุ่นกันได้ว่าวัดอยุธยาสิงามส่ำใด ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี เราอยู่จังหวัดนนท์เนาะกำลังสิออกไป ตอนนี้ยังถาพวกพี่ๆลงไปซื้อของกินอยู่ไปซื้อข้าวแล้วก็แวะเซเว่น แต่นนท์ไปหาอยุธยาน่าจะบ่ไกลปานใด เราจะขี่รถประมาณ ชั่วโมงหนึ่งน่ะสิฮอด ถ้ารุ่นได้ว่าวัดสิงามบ่ น้องปล่อยกินอะไรคะกินตับไก่ค่ะ
น้องปล่อย น้องปล่อย
น้องปล่อยมันกินตับไก่ พี่นัทกินอะไรคะ
ตับค่ะ
กินตับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เฮาจะไปใส่กัน เฮาจะไปวัดหยัง
ยุทธยาจ้า
อยุธยา
เริ่มไปวัดไหนก่อน วัดใหญ่ไหมหรือว่า วัดอะไรนะที่พูดเมื่อคืนอะ
วัดใหญ่ชัยมงคล
วัดก่อนถึงวัดหน้าพระเมรุแต่ถ้าไปวัดหน้าพระเมรุก็เข้าไปไหว้นั้นก็ดีนะคนที่ยังไม่ไหว้อะ
เอา พี่นัทโบกมือหน่อย
คือบอกว่า โบกมือบ๊ายบาย
บายบาย
โบก
ในคนขับ
เดี๋ยวบอกมือเหรอบอกมือได้เลย
ปล่อยพวงมาลัยมาโบก
ปล่อยพวงมาลัยแล้วก็โบก
ตอนนี้เราฮอดอยุธยาแล้ว ตอนนี้เป็นวัดหน้าพระเมรุ เรายังหาบอนจอดรถอยู่ วัดแรกของเรา ไปลงไป
แล้วก็คือก่อนแป๊บนึง
ว่าห่อนไม่ว่าเลยห่อนไม่ว่าวเลย
ก่อนไม่ว่า
ตอนนี้เราฮอดวัดหน้าพระเมรุ โอ้บรรยากาศ <laughs> หลงปักพวก
ให้เขาถ่ายให้ก็ได้นะ เออ ทำคอนเทนต์อ่ะ
ได้อยู่
เอามือกล้องนะ
<laughs> ได้เห็นทั้งฟ้าเลย อ๋อเขาโค้งมาเขาทางหน้าวัด คนเยอะมาก เขาต้องย่างมาเขาทางหน้า เพราะคนหลายแห่งอะไรเมื่อนี่เป็นวันพัก
ไม่
อ๋อ
หายไปไหนวะ
เป็นวันหยุดเข้าพรรษา ใครกำลังไหลมากราบหลายแห่ง เด้ทุกคนที่เฮาอยากมาวัดนี้ก็คือเพิ่นมีพิธีแก้กรรมอีกเนาะ เด้คือในเจี้ยที่จับคนละใบนี่ สิเป็นบทสวดบทอ่าน แก้กรรม แก้บาปกรรมของแต่ละคนนั่นแหละเนาะ แต่เฮาเกิดมาพู้นแหละ มันสิมีให้อ่านหลายๆอย่างแบบสำนึกผิดสำนึกกรรมหั้นนะ หรือว่าพิธีขอขมาบาปกรรมที่เฮาสร้างขึ้นมาหั้นแหละเนาะ ก็ได้เฮ็ดให้เฮาได้สบายใจขึ้นที่ได้มาเฮ็ดพิธีขอขมาอยู่บ่อนนี้
ก่อนจะก้าวเข้าไปอ่ะ
สำหรับวัดหน้าพระเมรุเป็นวัดเดียวที่บ่ถูกพม่าเผาเนาะในสมัยสงครามอยุธยา ซึ่งวัดอื่นๆอยู่อยุธยาแม่นถูกเผาเกือบทุกวัดเลย วัดหน้าพระเมรุบ่ถูกเผาก็ญ้อนว่าพวกพม่าได้มาตั้งฐานทัพอยู่บริเวณเขตวัดนี้เนาะ ก็เลยบ่ถูกเผา เพราะว่าสมัยสงครามดุเดือดแรงอยู่อยุธยา เพราะฉะนั้นวัดนี้จึงเป็นวัดที่ผู้คนมาสักการะบูชากราบไหว้ขอพรหลายแรงเนาะ เป็นวัดยอดนิยมของอยุธยาเลยแหละ ส่วนไผที่ได้ผ่านไปผ่านมาแถวอยุธยาก็อย่าลืมแวะมากราบไหว้เด้อ วัดหน้าพระเมรุ และเราก็ยังได้มากราบไหว้พระคันธรราชเนาะ อายุ 1,500 ปี ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่แรง และเป็นพระพุทธรูปที่เป็นสีเขียวมาก่อนเนาะ เพิ่นหล่อด้วยหินหรือว่าศิลาสีเขียว ซึ่งด้วยกาลเวลากะเพิ่นก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็นสีแบบทึมๆ ญ้อนว่าโดนเติบแล้ว แต่ก็ศักดิ์สิทธิ์แรง สำหรับด้านหลังของโบสถ์ก็จะประมาณนี้เนาะ ฉะนั้นเราจะไปวัดที่สองกันเลย วัดธรรมิกราช ตอนนี้เรากำลังมาวัดที่สอง วัดธรรมิกราช ไปเข้าทางนั้น วัดธรรมิกราช เก่าๆ
หาเกาวัวตัวนั้น
ไป นี่ทุกคนสวยงามแฮง วัดธรรมิกราช มีแต่แบบหลังเก่าๆ เป็นวัดเก่าโบสถ์เก่า แต่สมัยสงคราม นี่สวยงามเลย บ่แดดมื้อนี้แต่อากาศกะร้อนอ้าว <laughs> บ่แดดแต่ร้อน เฮาสิพาย่างรอบๆ วัดนี้คนบ่หลายปานใด สำหรับวัดนี้ก็ถูกเผาคือกันเนาะทุกคน แต่สมัยสงครามพม่าพู้นแหละ หั้นเดะเราสิเห็นเป็นซากเหลือแต่ดินจี่แบบนี้ ในแต่ละหลังก็สิประมาณนี้เนาะ ไก่ ที่เราเห็นไก่หลายๆนี่แม่นเป็นไก่ตีของพระนเรศวรเนาะ จะมีรูปปั้นพระนเรศวรอยู่ทางใน เด้เนาะ หลายแฮงมีแต่ไก่ตัวใหญ่ๆ เป็นไก่ตี เพราะว่าพระนเรศวรเพิ่นสิมักไก่เนาะ ก็คือเราเห็นในหนังหั้นแหละ หนังกรุงศรีอยุธยาแต่กี้หั้นแหละ ก็สิมีพระนเรศวรแล้วก็มีไก่ตีของเพิ่น เด้คนซื้อมาถวายหลายแฮง นอกจากนี้ก็ยังมีหัวของพระพุทธรูปใหญ่เนาะตั้งอยู่บ่อนนี้ หลายคนมาก็ต้องมากราบไหว้อยู่บ่อนนี้นำ ซึ่งเราก็บ่รู้ประวัติเนาะว่าหัวของพระพุทธรูปนี่เพิ่นมาแบบใดหั้นนะ สำหรับวัดนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าสวยงามและขลังแรง ตอนนี้เรามาฮอดวัดใหญ่ไชยมงคลแล้ว <laughs> วัดใหญ่ไชยมงคล เฮาสิย่างข้ามขัวไป คนหลายเนาะ มันเป็นวันหยุด หยุดชดเชยอันวันเข้าพรรษา คนไทยเขาสิหยุดวันจันทร์ โอ้โห ที่นี่ อ๋อ มุมนี้สวยเลย สำหรับเฮาไต้ธูปขอพรแล้วแล้วเฮาก็สิย่างเข้าไปทางใน มาลุ้นกันเลยว่า วัดใหญ่ชัยมงคลจะสวยงามส่ำใดและขลังส่ำใดเนาะ ไปกันเลย โอ้โห สวยงาม สวยงามแฮงเก่าแก่โบราณ ไป โบสถ์หลังนี้จะเป็นโบสถ์ที่สูงแรงเนาะทุกคน ซึ่งจะมีบันไดให้ขึ้นไปชั้นเทิงนำ ทุกคนสามารถขึ้นไปกราบไหว้อยู่ชั้นเทิงแล้วก็ไปย่างอ้อมเจดีย์ ย่างอ้อมได้เนาะ และมื้อนี้ก็รู้สึกว่านักท่องเที่ยวมาหลายแรงเนาะ ขนาดเรามาถูกมื้อวันจันทร์ได้นี่ ถ้ามาเป็นมื้อวันเสาร์อาทิตย์นี่ หรือว่าเทศกาลนี่แฮ่งสิหลาย ตอนนี้เราสิย่างขึ้นทางเทิง โอ้ เบิ่งบันได เดินเหนื่อยแน่
ไปนี่
โอ้ ไปได้สองทาง
ทางตลาดนี้นะ
ตอนนี้เราขึ้นมาทางเทิงแล้วทุกคน เดก็สิเป็นประมาณนี้ เราสามารถย่างฮอบอันนี้ได้เลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งวิวทางลุ่ม นี่เราสิเห็นวิวทางลุ่มแบบนี้เลยทุกคน ก็ถือว่าสวยงามแฮง เราสิเห็นวิวตัวเมืองนำเลย เพราะว่าโบสถ์หลังที่เราขึ้นมานี่ก็สูงเติบเนาะ แต่ยังบ่ทันฮอดจอมได้นี่ มีแต่เฮือนหิน เป็นโบสถ์เก่า เป็น มีแต่หิน ให้เดินไปต่อ ขึ้นมาทางเทิงสิได้ย่างอ้อม ย่างอ้อมหลังที่เราเข้ามานี่เนาะ นี่ พู้น สูงแฮง
อยากได้เหรียญ อยากได้เหรียญไปปอนทางใน
อ้าว ถึงกันหมดแล้ว ไปเซ็นเตอร์ไปถ่ายให้แม่หน่อย
เฮาสิเข้าไปบล็อกข้างใน ขึ้นไปเลิกบ่
บ่นะ
เออ นี่แม่นทางเทิง ทางเทิงมืดตึ๊บ อ๋อ ບ່ອນເພິ່ນປ່ອນຫຼຽນ. ອັນນີ້ເປັນດ້ານໃນຂອງອົງເຈດີທີ່ເຮົາເຂົ້າມາ. ຕອນນີ້ເຮົາລົງມາທາງລຸ່ມແລ້ວ ດຽວເຮົາຈະຖ່າຍບັນຍາກາດທາງລຸ່ມໃຫ້ເບິ່ງເລີຍ. ກໍສວຍງາມແຮງເນາະ ແບບຟ້າໂປ່ງເລີຍແຫຼະມື້ນີ້.
มุมเบื้องนี่ก็งาม แถมหน้าแจ้งพร้อมนี่ยืนมองนี่แดดส่องใส่หน้าแล้วมันสิแจ้ง อ๋อ งามเด้
ท้องฟ้าภูเขาทะเล
เออ
ท้องฟ้าก็ได้เลย
แม่น มุมบ่หลายคนมาถ่ายรูป สำหรับวัดอยู่อยุธยาก็ประมาณนั้นเนาะทุกคน เสียดายเราไปได้แต่3วัดเท่านั้น ทั้งหมดแม่น8 9วัด10วัดพู้นแหละ แต่ว่าเราได้ไปเพียงเท่านั้น ด้วยเวลาของเราจำกัดแน่เนาะ คือตอนนี้ก็4โมงปลายแล้ว ฉะนั้นเราสิไปกินข้าวอยู่ตลาดน้ำอโยธยา เบิ่งบรรยากาศกันเลยว่าสิสวยงามส่ำใด
ถามว่าถ่ายไหมรู้ไม่ถ่ายขี่ไหมไม่ขี่
ถ่ายรูปคู่กับน้องได้นะครับ
เออน่ารัก มีช่าง
ยืน ยืนสิถ่ายให้
บรรยากาศดีแฮงเนาะมานี่เย็น ลมพัด เฮ้ยนะ
รู้ว่าธรรมดา
นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำก่อนได้นะคะผู้ใหญ่30 บาทเด็ก20 บาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำก่อนได้นะคะผู้ใหญ่30 บาทเด็ก20 บาทเท่านั้นค่ะ นั่งเรือชมทิวทัศน์รอบตลาดน้ำก่อนได้นะคะผู้ใหญ่30 บาทเด็ก20 บาทเท่านั้นค่ะ
Ganito na tayo, tapos may separate pa ng ganito. Isang picture pa daw.
เย็นคักเลย วิวดีคัก เย็นแฮง เป็นห้าง โอ้วิว สวยงามอยู่นะ เปิดกล้องเลย
แล้วมาถ่ายกลางแดด
เออ เอออยู่นั่นแหละ เอาหมวกเงินกันให้แสงเขา ไปเราจะไปเลาะหากิน กินเขา แน่มาเด้อเขาเจ้าอยู่หันเลย
เจ้าก็ไปนะ
ทางนี้ขายเสื้อผ้า มาจังชื่อ ยังสิกลับทางนี้
โอ้ปลาตัวยังใหญ่เลย
โอ้ปลาใหญ่มาก
ไปถ่ายรูปยังงามนะ
ฮะ
กล้องไม่เอาไป
เออ เอา ไปเลย
ดูแดดด้วยดิ
สำหรับอยู่ตลาดน้ำอโยธยาก็สิมีพวกขนมบูฮาน พวกของหวาน แล้วก็มีชุดไทยให้เช่าเนาะ
อ๋อ
ก็งามดี
นั่งอยู่นี่
เราย่างไปเบื้องทางหน้านี่เราสิเห็นแบบมีพวกขนม มีชุด มีนวดแผนโบราณ ส่วนหลายสิเน้นขนม ขนมไทย คิดว่านั่งอยู่นี่
เรื่องงานมีโคกอันนั้นน่ะหน้าส้มตำหรือว่าโคกเล็กนิดเดียว
<laughs> เห็นครกเล็กๆอ่ะ
ไปแล้วในรอบนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและเป็นกำลังใจให้กันนะครับ มารับชมการแสดงเราได้อีก ในรอบที่สองนะครับในราคาที่คือ
นี่จะ เป็นเหล้าหูเหล้าไหพี่ใบละ199ปกตินะแต่หนูวันนี้เหลือแค่นี้นะหนูขายใบละ100
คนสวย
เครื่องดื่มเย็นๆไหมคะ
มีใบเตยจะมีหลากก็ให้เลือกเลยนะ
เราก็จะพากันย่างเลาะไปเรื่อยๆเพื่อหาร้านกินข้าวเนาะ ที่เน้นๆก็สิไปกินเฝอหั้นแหละ
เราต้องย่าง
อาหารหลักๆก็สิกินเฝอแล้วก็กินพวกตำพวกอันนี้แหละแนวง่ายๆ
มีอะไรบ้าง
เลือกเลือก
เข้าไปก่อน
อาหารตามสั่งส้มตำผัดไทยโบราณก๋วยเตี๋ยวเรือมีนะปลา
แล้วก็จะอะไรนะคะ
ปลาเผาก็มีนะคะผัดไทยโบราณผัดไทยกุ้งสดตำถาดมีนะ
เอา
ลุมแล้ว
เอาเนื้อตุ๋นพิเศษครับ
ลุมแล้ว
เนื้อตุ๋นพิเศษ
เอาเส้นบะหมี่ครับ
บะหมี่ครับผม
นี่อาหารที่ขาดบ่ได้ก็ต้องมีตำมะฮุงตัวนี้เป็นตำถาด ตำถาดอยู่บ้านเขาฮะ150 บาทได้ บ้านเฮาเท่าไหร่
ให้เราเหรอ
ตำถาดบ้านเฮา
กำลังจะมาแต่ลมๆได้ยินเสียงขยิบอยู่
สองเส้น ข้าวปุ้นสองเส้นนะคะเออประมาณนั้น กะหลายอยู่ มาแล้วเฟอน้ำตก นี่คือเฟอน้ำตก อาหาร signature ของอยุธยา อย่าลืมกินเฟอแคมแม่น้ำ นี่อันนี้ก็เฟอ
โทรศัพท์มาดูเลย นี่
เส้นเล็ก
นี่ลองบล็อกดูอยากรู้
รสชาติจาง อร่อย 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 นี่ระหว่างที่เฮานั่งกินเฟอก็มีเรือทรงโบราณแล่นผ่านเนาะ ซึ่งเป็นเรือที่เพิ่นให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นนั่งชมขี่เรือชมตลาดน้ำนี่แหละ คนละ 30 บาทเอง ตอนนี้เรากินข้าวแล้วกำลังสิ ย่าง ออกไปหารถ
ข้าวมีตำถาดตำจานมีจ้า
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือ15 บาทจ้ะ
ว้าว สวยจังเลย
สำคัญในการเดินทาง ทุกคนนะครับ ที่ ครับ ออฟฟิศด้านหน้า รับได้เลยนะครับขอบคุณครับความเมตตา มีความปรารถนาดี กับคนไทยทุกคน นะครับ ขออนุญาตครับนะ แล้ว นะครับ
สิ่งหลักๆในตลาดน้ำอโยธยาส่วนหลายจะเป็นพวกขนมไทยนี่แหละเนาะ ขนมไทย ขนม โบราณ ขนมต่างๆเนาะ หลายแบบเลย ซึ่งเฮ็ดให้เราอยากซื้อเมือฝากพี่ฝากน้องเลยแหละ สำหรับการเลาะตลาดอโยธยาก็จะประมาณนี้เด้อ ถ้ามีโอกาสได้มาเราจะถ่ายให้เบิ่งแบบรอบๆเลย และจะถ่ายวัดต่างๆ วัดเก่าๆที่เรายังบ่ทันไปหลายวัดให้เบิ่ง ฉะนั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอกลับก่อน บ๊ายบาย ซื้อขนมก่อน
2 ถุง 100 100